ผมถึงบอกว่ายิ่งรัสเซียนะครับมีการออก action มากเท่าไหร่นะครับ อเมริกาเนี่ยบอกว่าเขาได้เปรียบ ยิ่งถ้าหากว่ารัสเซียนั้นมีการทดสอบอาวุธจริงนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับอเมริกา พวกเขาก็จะได้จับล็อกตั้งแต่การปล่อยขีปนาวุธ การปล่อยสัญญาณไลเส้นออกมา เพราะว่าอเมริกานั้นก็จะมีการใช้พวกระบบตรวจจับพื้นที่สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มันมีการปล่อยมาจากทั้งเรือฟริเกต เพื่อที่จะนำข้อมูลตรงนี้นะครับไปเป็นข้อมูลสำคัญในเชิงลึก และใช้สำหรับการหามาตรการตอบโต้เรือทั้งสองแบบนี้ครับในอนาคต นี่ก็จะมองในแง่ของความเป็นประโยชน์นะครับในฝั่งของอเมริกา สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็มาดูกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารทางด้านวงการทหาร ข่าวนี้ก็จะเกิดขึ้นในแถบของมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ก็เป็นที่มาที่ไปสำหรับเรือรบรัสเซียสี่ลำ ก็จะมีเรือดำน้ำหนึ่งลำ เรือผิวน้ำสามลำนะครับ ก็มีโอกาสไปซ้อมรบใกล้เคียงกับบ้านอเมริกา ซึ่งเรือทั้งสี่ลำนี่นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสเข้ามาซ้อมรบห่างจากชายฝั่งของอเมริกา โดยเฉพาะชายฝั่งฟลอริดาเนี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบห้า ไมล์จนถึง สามสิบ ไมล์ขั้นต่ำ แต่ก็ถือว่าระยะนี้ครับ เป็นระยะที่มันใกล้มาก ในฝั่งของอเมริกานั้นก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยสำหรับเรื่องนี้ครับ พวกเขานั้นได้มีการส่งเรือพิฆาตเข้ามาสองลำ แล้วก็มีเรือหน่วยยามฝั่งเข้ามาด้วยครับ ยังรวมถึงเรือฟริเกตของเพื่อนบ้านอย่างแคนาดานั้นก็มีส่วนเอี่ยวนะฮะ เข้ามาสังเกตการณ์ และก็ยังมีข้อมูลบางแหล่งเขาบอกว่ามันมีเรือฟริเกตที่มาจากฝรั่งเศสนะครับ ก็มีส่วนร่วมเข้ามาด้วย อย่างน้อยที่สุดนะครับ การมาสำหรับในฝั่งรัสเซียครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการมาข่มขู่คุกคามอเมริกาตรงนี้ไม่ขอจะตัดวัตถุประสงค์ของเรือทั้งสองแบบนี่นะครับ ทั้งเรือดำน้ำเอง ทั้งเรือรบผิวน้ำเอง ล้วนแล้วแต่ครับ มันเป็นเรือรุ่นใหม่นะฮะ เรียกได้ว่ามันเป็นเรือในทศวรรษใหม่ ใช้เทคโนโลยีอะไรที่มันใหม่ๆ มันแตกต่างจากเทคโนโลยีเก่าๆ เพราะฉะนั้นอาวุธที่มันมีการติดตั้งอยู่บนเรือทั้งสองลำนี้ครับ ล้วนแล้วแต่มีความสำคัญ แต่ก็ถือว่ามันเป็นตัวอย่างชั้นยอดครับในฝั่งของอเมริกา ซึ่งอเมริกาเนี่ยเขาก็ต้องการจะสื่อว่ามันเป็นการดีครับส่วนหนึ่ง แล้วก็ข้อที่ไม่ดีเนี่ยก็เป็นในแง่ของการมาคุกคาม ในแง่ของส่วนดีก็คือว่านี่นะฮะคือตัวอย่างชั้นดีเลยครับ ที่อเมริกาเนี่ยจะต้องส่งพวกเรือรบหรือพวกเครื่องบินตรวจการนะครับไปหาข่าวข้อมูลในเชิงลึกสำหรับเรือทั้งสองแบบนี้ครับ แต่ปรากฏว่าทำไปทำมาครับ รัสเซียเนี่ยมีการส่งตัวอย่างชั้นดีเลยฮะมาให้แก่อเมริกาทำการตรวจสอบ อย่างเรือดำน้ำชั้นยาซินเอ็มเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันเป็นเรือดำน้ำรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มันเป็นเรือดำน้ำที่มีขนาดไม่ใหญ่ แต่มันมีการติดตั้งพลังงานขับเคลื่อนด้วยนิวเคลียร์ และแท่นปล่อยพวกตอร์ปิโดก็จะอยู่ในแนวนอน รวมถึงขีปนาวุธเนี่ยนะครับก็จะมีการติดตั้งแท่นยิงขีปนาวุธในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นเรือคาซานเอ็มรุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ อเมริกาและพันธมิตรอยากได้ครับ คืออย่างน้อยที่สุดนะครับอเมริกาเนี่ยเขาก็ต้องการจะไปตรวจสอบลายเส้นของมัน หากว่ามันมีการดำน้ำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีครับอเมริกาจะได้รู้ว่าเรือดำน้ำชั้นยาซินเอ็มนั้นเวลาดำน้ำเนี่ยนะครับมันเงียบได้มากน้อยสักเพียงใด นี่ถึงบอกว่ามันเป็นตัวอย่างชั้นดีนะฮะที่รัสเซียเนี่ยมีการส่งมาให้แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า รัสเซียนั้นเขาจะมีการ เปิดโหมด การดำน้ำล่องหนอย่างเต็ม steam หรือไม่ก็เท่านั้นเอง เพราะว่าดูได้จากท่าทีของอเมริกาเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการส่งพวกเรือหน่วยยามฝั่งเข้ามา น่าจะประมาณสองลำ เรือหน่วยยามฝั่งของอเมริกาทั้งสองลำเนี่ยนะครับก็มีการติดตั้งโซน่าลากท้ายเลยครับ พวกมันก็มีการแล่นติดตามเรือดำน้ำยาซินเอ็มของรัสเซียในระยะที่มันบอกว่าใกล้มาก เอาเป็นว่าถ้าดำน้ำไปไหนนะครับอเมริกาเนี่ยก็จะทำการตรวจสอบประหนึ่งว่าเรือประมงนะครับมันกำลังที่จะลากอวนนะครับเก็บปลาตัวใหญ่ ยังรวมถึงพวกเรือฟริเกตชั้นนำของรัสเซียนะครับก็คือ Admiral Gorshkov เรือลำนี้ก็ถูกมองว่ามันมีการติดตั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ในระดับที่เรียกว่าไฮเปอร์โซนิก มันก็จะเป็นเป้าสายตาครับให้แก่เรือรบของอเมริกาโดยเฉพาะเรือพิฆาตครับก็มีการเข้ามาตามประกบ แต่ว่าในขณะที่พวกเรือลากจูงนะครับหรือว่าพวกเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยนะฮะมันจะแล่นได้ช้ามากประมาณสิบนอต พวกมันก็จะตกเป็นเป้าสายตาให้แก่เรือรบลำอื่นๆในฝั่งของอเมริกา นอกเหนือจากการส่งพวกเรือเหล่านี้มาแล้วครับอเมริกาเนี่ยก็จะมีการส่งพวกเครื่องบินตรวจการ หลายประเภทครับทั้ง พี แปด เอ หรือแม้แต่ พี สาม Orion ยังรวมถึงเครื่องบินแบบอื่นๆด้วยครับก็มีการบินเข้ามาหาข่าว ผมถึงบอกว่ายิ่งรัสเซียนะครับมีการออก action มากเท่าไหร่นะครับอเมริกาเนี่ยบอกว่าเขาได้เปรียบ ยิ่งถ้าหากว่า รัสเซียนั้นมีการทดสอบอาวุธจริงนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับสำหรับอเมริกาพวกเขาก็จะได้ จับล็อกตั้งแต่การปล่อยขีปนาวุธการปล่อยสัญญาณลายเส้นออกมาเพราะว่าอเมริกานั้นก็จะมีการใช้พวกระบบตรวจจับพื้นที่สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มันมีการปล่อยมาจากทั้งเรือฟริเกตเพื่อที่จะนำข้อมูลตรงนี้นะครับไปเป็นข้อมูลสำคัญในเชิงลึก และใช้สำหรับการหามาตรการตอบโต้เรือทั้งสองแบบนี้ครับในอนาคตนี่ก็จะมองในแง่ของความเป็นประโยชน์นะครับในฝั่งของอเมริกาแต่ว่าการมาสำหรับเรือรบทั้งสองลำนี้ครับดูเหมือนว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็บอกว่า คือหากว่าเล่นตุกติกสักนิดหนึ่งครับเอาเป็นว่าเรือทั้งสองลำนี้จมอย่างแน่นอนนะครับ อเมริกาเนี่ยมีการหว่านล้อมไว้หมดแล้วครับเรือดำน้ำเนี่ยจะหนีไปไหนก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะมีเรือของหน่วยยามฝั่งนะครับมีการติดตั้งโซน่าลากท้ายที่สามารถระบุพิกัดได้ว่า เรือยาซินเอ็มนั้นที่ก็บอกว่ามันเป็นเรือที่เงียบที่สุดนะครับของรัสเซียลำหนึ่ง ซึ่งในความเป็นจริงก็คือว่าอเมริกานั้นเขาก็ต้องการให้รัสเซียนะครับทำการซ้อมรบอย่างเต็มที่เลยครับอย่างเต็ม steam เอาแบบกระสุนจริงยิ่งดีใหญ่นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่ารัสเซียเนี่ยจะเล่นหรือเปล่า แต่ว่าตามข้อมูลที่ได้มาเหมือนว่ามันจะเป็นการฝึกในรูปแบบจำลองซะมากกว่าครับ มีการจำลองเป้าในการสกัดกั้นเป้าหมายบนอากาศหรือจำลองเป้าในการเข้าไปจัดการพวกเรือรบผิวน้ำหรือการจำลองเป้า การโจมตีภาคพื้นดินนะฮะเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าทั้งสองกองทัพเนี่ยนะครับคงไม่มีใครเผยไตนะครับรัสเซียก็รู้ว่าเทคโนโลยีของเขานั้นมันค่อนข้างที่จะใหม่นะครับแน่นอนอ่ะรัสเซียก็คงต้องเฝ้าระวัง ตัวเองเช่นเดียวกัน